สนับสนุนโดย GIGABYTE Thermaltake TTE Sport และ Daiwa Natural
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วครับวันนี้ผมมีเมนบอร์ดจากทาง GIGABYTE ครับมานำเสนออีกแล้ว ช่วงเวลาที่ผ่านมาครับเมนบอร์ดของทาง GIGABYTE ที่ส่งมาให้เราทำการพรีวิวนั้น จะเป็นของ Workstation เกือบทั้งหมดนะครับเหมือนเขารู้ว่าเราเฮ้ยเน้นการทำงาน ก็เอาในส่วนของการทำงานมาพรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ซึ่งวันนี้ครับเป็นคิวของเมนบอร์ดขนาดเล็กนะครับในรุ่นของ X150M Plus WS ครับผม
I'll never forget this day.
ชื่อต่อท้าย WS มันก็คือ Workstation นั่นเองนะครับ ก็คือเหมือนเขามันเป็นตัวย่อ ซึ่งตัวนี้เป็นชิปเซตในชิปเซตของ C232 พร้อมกับเหมือนเดิมนะครับ ตัวเก่าๆเนี่ยเราอาจจะไม่ได้บอกข้อมูลในเรื่องของ CPU ที่รองรับในของซีรีส์การทำงานนะครับ เขารองรับในส่วนของXeon แล้ว เขายังรองรับในส่วนของ Core i ด้วยนะ อย่าเข้าใจผิดนะครับ ซึ่งอย่างเพื่อนๆ อยากใช้ CPU Xeon ก็ใช้งานได้นะครับ หรือว่าอยากจะใช้ CPU ในส่วนของ Core i ก็ใช้งานได้นะครับ ในบอร์ดเดียวกันนี่แหละนะ ทีนี้เรามาดูกันว่าบอร์ดตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากหน้ากล่องครับ หน้ากล่องครับเขาจะพูดนี่ฮะจะเป็นชื่อรุ่นมานะครับ ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Design Sync ในส่วนของ WS หรือว่า Workstation ของเขาเนี่ยจะมีหน้าตาเหมือนลายพรางทหารนะฮะ ก็หลายรุ่นแล้วที่เป็นลายพรางทหารที่เอามาให้ดู แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นตัวดำน้ำเงิน อันนั้นก็ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะครับ ต่อมาครับด้านล่างครับเป็นซ็อกเก็ต1151 นะครับชิปเซ็ตก็ C232 ชิปเซ็ตนะครับรองรับ DDR4 นะฮะ ด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้นะฮะเรามาดูส่วนของด้านหลังครับเขาจะมีฟีเจอร์นะฮะในส่วนต่างๆของการใช้งานนะครับ อย่างตัวนี้เขาจะใช้ Realtek นะครับ Gigabit LAN นะครับเป็นตัว CForce ที่ เน้นในเรื่องของ การทำงาน network นะครับที่นิ่งเสถียรนั่นเองนะฮะต่อมาเป็นส่วนของ Audio ครับก็ ในเรื่องของเสียงนะครับด้านเสียงก็ยังจัดเต็มมาให้นะครับ เสียงก็ ทำงาน Workstation บางทีก็ต้องใช้เสียงเนาะอย่างพวกทำงานกราฟิกต่างๆนะครับทำพวก Sound Effect นะฮะก็ต้องใช้เสียงเหมือนกัน ต่อมาครับนี่ก็จะเป็นในเรื่องของชุดต่างๆ ทั้ง อันนี้จะเป็น USB port นะครับว่าจะมีการใช้งานที่ทนทานแล้วก็ยาวนานมากยิ่งขึ้น ในส่วนของภาคจ่ายไฟ Solid Cap ต่างๆนะครับมีอายุการใช้งานที่มากกว่า Solid Cap ทั่วๆไปนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ layer ของพื้น PCB ที่หนานั่นเองนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่ามันเป็นเมนบอร์ดรุ่นเล็กเนาะซึ่งในเรื่องของฟีเจอร์มันอาจจะไม่ได้มีเยอะเท่ากับรุ่นใหญ่ ๆ ที่เราเคยนำเสนอไปนะครับ ในตัวกล่องก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ พร้อมกับแผ่น driver สาย SATA นะครับให้มาด้วย 1 ชุดนะครับ 1 ชุดเนี่ยมี 2 เส้นนะครับ มีข้อ 90 กับข้อตรงนั่นเอง แล้วก็แผ่นปิดหลัง Back IO Panel ครับ เก็บไปก่อนตัวกล่อง ทีนี้เรามาดูส่วนของเมนบอร์ดครับ ตัวเมนบอร์ดครับมาในขนาด Micro ATX นะครับ เป็นไซส์ขนาดเล็กนะครับ ซึ่งหลักๆแล้ว Micro ATX ก็จะมีช่องการใช้งานที่น้อยนิดนะครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ส่วนของ CPU ครับรองรับ Intel Xeon นะครับ แล้วก็ Intel Core i นะครับ ใน Socket 1151 นั่นเองนะฮะ ก็อยู่ตรงกลางแบบปกติทั่วๆไป ด้านข้างก็มีชุดภาคจ่ายไฟเล็กๆอยู่นะฮะ จะไม่มีตัว sink นะ จะเป็นแบบเปลือยเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัวเล็กๆ มันก็ไม่ได้มีความร้อนอะไรสูงนะครับ ก็เน้นการทำงานแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ ไม่เน้นแบบเอามา overclock หรือเอามาทำอะไรที่มันดูหนักๆ นั่นเองนะครับ ถ้าคิดว่าจะทำงานใหญ่ System มันก็ต้องใหญ่ตาม ต่อมาครับ ภาคจ่ายไฟให้กับ CPU ครับ มี 8 pin 1 ชุดนะฮะ ด้านข้างครับเล็กๆ ก็จะมีในพวกของพอร์ตการเชื่อมต่อพัดลม ไฟเลี้ยงพัดลมนะครับ ต่อมาตรงนี้ครับเป็นสล็อตแรมนะครับ สล็อตแรม2ชุดนะครับ2สล็อต รองรับสูงสุด 32 จิกนะครับ ภาคจ่ายไฟครับให้กับเมนบอร์ดนะครับอยู่ตรงนี้เลย 24 pin นะครับ ถัดมาเล็กๆตรงนี้ครับเป็น USB 3.0 ที่ใช้front panel ด้านหน้านั่นเองนะครับ ถัดมาตรงนี้ครับเป็นชุด SATA นะครับ 6 พอร์ตด้วยกันนะครับที่เราให้มา จะไม่มีพวก SATA Express หรือว่า U2 นะต่างๆ ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นแบบ High End ขึ้นมาอีกนะครับ ต่อมาครับ sink มัน sink เล็กๆครับ น่ารักน่ารักครับ C232 อยู่ใต้ sink ของตัวนี้ฮะ เป็น sink แบบหมุดยึดนะครับ นี่ เป็นลายพรางทหารเล็กๆครับ สล็อต PCI ครับ เขาจะให้แบบ X1 มาครับ 2 สล็อตตรงนี้นะครับ แล้วก็แบบ X16 นะครับ 1 สล็อตอยู่ตรงนี้ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของสล็อตการใช้งาน PCI แล้วก็มีส่วนของชุดซาวอยู่นี้ครับ เล็กๆเลย ทุกอย่างดูย่อส่วนน่ารักมากนะฮะ เหมือนกันครับกับรุ่นเล็กตัวนี้ครับ ถึงจะเป็น Micro ATX แต่ก็มีกัดลายพื้น PCB แยกออกจากกันในส่วนของชุดซาวนะครับ ซึ่งก็เป็นจุดเด่นของ GIGABYTE ไปนะครับ มาดูพอร์ตการเชื่อมต่อด้านหลังครับ เรียกว่าเน้นการใช้งานอย่างเดียวเลย มี PS2 ครับ เมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดนะครับ จะไม่มีการเชื่อมต่อออกจอใดๆนะครับ ตรงนี้ โดยจะมี USB 3.0 ครับ ให้มา 4 พอร์ตด้วยกัน USB 2.0 2 พอร์ตครับ แล้วก็พอร์ต LAN RJ45 แล้วก็ส่วนของชุด Audio นั่นเอง ถือว่าเป็นบอร์ดเล็กๆครับ น่ารักน่ารัก <laughs> สำหรับคนที่เน้นการทำงานแล้วก็อยากใช้ CPU Xeon นะครับในการทำงานแล้วก็ อาจจะ เน้นในเรื่องของการเปิดใช้งานนานๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็มี ส่วนของฟีเจอร์ที่ รองรับอยู่นะครับในเรื่องของการเปิดใช้งานนานๆ ว่าจะไม่มีผล ต่อ การทำงานนะครับ อายุการใช้งานส่วนต่างๆ ก็ดูทนทานและนานขึ้นนั่นเองนะครับ เป็นบอร์ดขนาดเล็กที่คนทำงาน งบน้อยแล้วกันนะเป็นงบที่ไม่สูงมากควรต้องมีไว้นั่นเองนะครับ กับนี่ฮะ X150M Plus WS จากแบรนด์ GIGABYTE ครับ โอเคสำหรับตัวนี้ครับ เพื่อนๆ สามารถติดตามชมบทความได้ที่ www.compete-tv.com นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ด้วย facebook.com/completeproduction สำหรับวันนี้ครับ ผมและทีมงาน Complete TV ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
I'll never forget this day. I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed.